สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ศุกร์ที่ สี่ ตุลานะครับ บอลยุโรปยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังหนังเหนียวนะครับเหลือ สิบ คนแต่ไม่แพ้ครับบุกไปยันเสมอ เอฟ ซี ปอร์โตที่โปรตุเกสสามประตูต่อสามแลกกันมันเลยนะครับเอริกเทนฮากหนังเหนียวสุดๆไปเลยนะครับ <laughs> แมนยูเมื่อคืนนี้นะครับเทนฮากนี่ส่งคาเซมิโร่ลงเล่นกลางคู่กับคริสเตียนเอริกเซนนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นกลางรุก playmaker ส่วนแนวบุกก็จะมีมาคัส แรชฟอร์ดครับอามัดเดียโลและรัสมุสฮอยลุนนะครับ ขณะที่ปอร์โต้นะครับทีมเจ้าถิ่นนั้นมีประตูคือเดียโก้คอสตาครับ เปิดมานาทีครึ่งปอร์โต้บุกขึ้นมาครั้งแรกได้ยิงทันทีนะครับเป็นลูกที่กาเลียโนซัดเข้ากรอบแต่ประตูอองเดโอนาน่าปัดข้ามคานนะโดนเตือนไปแล้วนะครับ แต่นาทีที่เจ็ดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกสถานการณ์ขึ้นนำนะครับจากลูกที่คริสเตียนเอริกเซนเนี่ย จ่ายออกทางซ้ายนะครับมาคัส แรชฟอร์ดกระชากผ่ากลางนักเตะปอร์โต้สองคนนะครับ แหวกผ่ากลางเข้าไปเลยตัดเข้าในนะครับลูกถนัด แล้วยิงหักข้อเข้าเสาแรกนะครับประตูคอสตานั้นปิดมุมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัดไม่ออกนะ แรชฟอร์ดยิงให้ ปีศาจแดงขึ้นนำนะครับแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นนะ เล่นไปถึงนาทีที่ยี่สิบสกอร์ไหลเป็นสองนะครับแมนยูได้ลูกสอง ขึ้นมาจากคริสเตียนเอริกเซนอีกครั้งหนึ่งเอริกเซนเมื่อวานนี้ครึ่งแรกเล่นดีนะครับ ดันขึ้นสูงแล้วเขามีพื้นที่นะครับจ่ายบอลสวยเนี่ย ลูกสองนี่เอริกเซนทะลุขึ้นบุกอีกครั้งหนึ่งแล้วจ่ายแรชฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับนะแต่คราวนี้แรชฟอร์ดไม่ลุยเองนะครับเปิดต่อให้รัสมุสฮอยลุนรัสมุสฮอยลุนนั้นวิ่งโฉบขึ้นมานะครับเติมจากแถวสองแล้วซัดมุมแคบผ่านประตูคอสตาเข้าไปอีก ประตูเดียโก้คอสตาโดนยิง ยัดเสาแรก นะครับ โดนยิงมุมแคบเข้าไปทั้งสองลูกเลยค่อนข้างจะน่าผิดหวังอยู่นะครับ แมนยูนำห่าง สองศูนย์ แรชฟอร์ดนั้นปั่นป่วนกองหลังปอร์โต้เยอะนะครับในครึ่งแรกเนี่ยนะครับ ปอร์โต้หยุดมาคัสแรชฟอร์ดไม่ได้นะครับนาทียี่สิบสี่แรชฟอร์ดกระชากไปยิงอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้ไม่ผ่านประตูคอสตาครับ ปอร์โต้พยายามเล่น ตามจังหวะของตัวเองนะครับ ค่อยๆคุมเกมได้นาทียี่สิบเจ็ดตามมาเป็น สองหนึ่ง นะจากลูกที่อองเดโอนาน่าเนี่ยปัดลูกโมงสกัดผิดเหลี่ยมของนุแซมมาสราวีนะครับ มง ปังบอลพุ่งเข้าใส่ประตูตัวเองนะ โอนาน่าปัดออกมานะครับแต่ก็โดนเปเป้มงซ้ำจ่อๆเข้าไปนะครับปอโต้ตามมาเป็น สองหนึ่ง เปเป้ตัวนี้ไม่ใช่เปเป้แก่นะครับอันนี้คือเปเป้หนุ่มเป็นปีกนะครับเล่นปีกนะ <laughs> ชื่อเหมือนกันนะครับแต่คนละเป้นะ ปอร์โต้ลุยต่อครับท่านผู้ชมครับนาทีสามสิบสี่ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสอง ลูกนี้กองหน้าตัวเก่งของเขานะครับคือซาโมโอโมโรเดียนนะครับมงเต็มหัวเลยนะครับมงเต็มหัวเลย เป็นลูกเปิดเข้ามาในเขตโทษนะครับ ซามูตัวใหญ่นะครับมงผ่านโอนาน่าเข้าไป มาไทส์เดลิกเบียดไม่อยู่นะครับเบียดไม่อยู่ ปอร์โต้กลับมาตีเสมอสองประตูต่อสองนะครับครึ่งแรก สองสอง ครึ่งหลังแมนยูเปลี่ยน อาเลฮันโดร การ์นาโชลงแทนมาคัส แรชฟอร์ด นะครับครึ่งแรกแรชฟอร์ดเล่นดีปั่นป่วนได้เยอะนะครับแต่ครึ่งหลังโดนเปลี่ยนออก นักข่าวก็ไปถามเทนฮากหลังเกมว่าเฮ้ยพี่คิดอะไรเนี่ยทำไมเปลี่ยนแรชฟอร์ดออกวันนี้มันเล่นดีนะเว้ยเฮ้ย นะเจ็บหรือเปล่านะครับนักข่าวบอกเฮ้ย แรชฟอร์ดเจ็บเปล่า เทนฮากบอกไม่เจ็บแต่ rotation ไม่เจ็บ rotation ที่เล่นครึ่งเดียว ทั้งทั้งที่เล่นดีเลยนะครับ นานๆจะเล่นดีสักที ได้เล่นแค่ครึ่งเดียวนะครับมาคัส แรชฟอร์ด โอเคการ์นาโชลงมาครึ่งหลังลงมาเล่นทางฝั่งซ้ายนะครับเมื่อคืนนี้นะ เปิดมาสองนาทีผีเกือบพังนะครับฟรานซิสโกมูรานะครับแบ็กซ้ายของปอร์โต้นั้นดันขึ้นบุกนะครับหลุดเข้าไปยิงแต่โอนาน่าเซฟด้วยเท้านะครับโอนาน่ามาตรฐานยังเชื่อถือได้ครับ หลังแมนยูครึ่งหลังนี่ดันขึ้นสูงนะครับท่านผู้ชมครับเล่น high line นะ ไอ้ลูกที่มูราหลุดไปยิงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับอันนั้นก็คือสัญญาณเตือนนะ พอถึงนาทีที่ห้าสิบแมนยูโดนจริงๆนะครับนะปอร์โต้พลิกสถานการณ์แซงนำ สามสอง นะครับ เป็นลูกที่เปเป้นะครับกระชากหนีลิซานโดรนะครับ ลากหนีลิซานโดรมาร์ติเนสเพราะว่าหลังดันขึ้นมาแล้วโดนบุกโต้นะครับเปเป้หนีไปได้นะครับแล้วก็เปิดให้ซามูเข้าชาร์จเต็มๆอองเดโอนาน่าหมดสิทธิ์จริงๆนะครับยิงยัดปังเข้าเสาแรกไปเลยนะครับ ปอร์โต้ยิงสามประตูรวด แซงนำ สามสอง เฉยเลยซามูเหมาคนเดียวสองลูกนะครับ ปีศาจแดงโดนเข้าไปนะครับปังปังปังเนี่ยกลับมาตั้งเกมรุกอีกครั้งหนึ่ง นาทีหกสิบสองนูแซมัสราวีนะครับขึ้นไปลุยแล้วกดเรียกนะครับโดนเดียโก้คอสตาปัด อาริฮันโดกานาโชซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ตรงนะครับ พยายามสู้นะครับปีศาจแดง อีกสามนาทีซามูเกือบจะทำแฮตทริกได้นะครับยิงลูกเรียดนะครับ เล่นทางแต่ไม่ผ่านโอนาน่านะครับปัดปลายมือออกไปนะครับ นาทีหกสิบแปดแมนยูเปลี่ยนตัวครับส่งโจชัวเซิร์กซี่กับอันโตนี่ลงแทนอามัดเดียโลและรัสมุสฮอยลุนนะครับ แต่ถึงนาทีแปดสิบเอ็ด แมนยูเหลือสิบคนนะครับเหลือสิบคนบรูโน่เฟร์นันเดสเจอเหลืองที่สองโดนไล่ออกไป โดนเหลืองที่สองเพราะว่าไปเตะสูงใส่เนฮุนเปเรสกองหลังปอร์โต้ในจังหวะที่เขาพยายามจะโฉบเข้ามายิงประตูนะครับ บอลมันมาสูงไม่นิดหนึ่งนะครับ แล้วบรูโน่เนี่ยยกเท้าขึ้นไปนะ เกือบไปถึงหน้าเปเรสเลยนะครับกรรมการก็เลยเป่า คือจริงๆลูกเนี้ย ถ้าไม่โดนเหลืองมาก่อนหน้านี้ก็คงจะโดนเป็นแค่ใบเหลืองนะครับแต่นี่คือเจอเหลืองมาแล้วหนึ่งครั้ง ก็เลยเป็นเหลืองที่สองโดนไล่ออกไปเลยนะบรูโน่ โดนไล่ออกสองนัดในรอบห้าวัน ยังจำได้ไหมเกมพรีเมียร์ลีกไอ้วันที่แพ้สเปอร์วันนั้นบรูโน่ก็โดนครับแต่ยังโชคดีที่เกมนั้นสุดท้ายอุทธรณ์ผ่านไม่โดนใบไม่โดนแบนนะครับไม่โดนแบนแต่ว่าในยูโรปาลีกเนี่ยโดนแน่นอนเลยนัดหน้าลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ย ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับนะ เกมก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะตึงเครียดนะครับหลังจากที่แมนยูเหลือสิบคนเนี่ย ปอร์โต้เกือบจะได้ลูกที่สี่ด้วยนะครับนาทีแปดสิบสาม ตัวสำรองนะครับเดนิสกูหลุดเดี่ยวนะครับหลุดเดี่ยวขึ้นทางขวานะครับ คือถ้ายิงเข้าปุ้ง ปอร์โต้หนีไปเป็น สี่สอง เกมคงจะขาดลอย แต่ว่าเดนิสกูมันยิงไม่เข้านะครับยิงติดเซฟอองเดโอนาน่าโอนาน่าใช้เท้าเซฟออกไปได้ลูกนี้สำคัญสุดๆไปเลยนะครับ สำคัญสุดๆไปเลย แมนยูไม่เสียลูกที่สี่นะครับ ยังตามอยู่แค่ สามสอง นะ ก็เลยโอเค ใจยังไม่เสียนะครับลุยต่อนาทีแปดสิบแปดการ์นาโชยิงสวยนะครับแต่ดิโอโก้คอสตาปัดข้ามคาน จนกระทั่งช่วงทดเวลานะครับทดห้านาทีนาทีเก้าสิบบวกหนึ่ง ผีตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามจากลูกเตะมุมนะครับแฮร์รี่แม็กควายขึ้นมาหม่งแม็กควายนั้นลงมาแทนลิซานโดรนะครับในช่วงท้ายเกมนี่แหละนะครับขึ้นมาหม่ง ลูกเตะมุมจากคริสเตียนเอริกเซนเสียบมุมเข้าไปเลย รอดตายนะครับแมนยู ไล่ตีเสมอปอร์โต้สามประตูต่อสาม แมนยูแข่งสองนัดเสมอทั้งคู่นะครับมีอยู่สองคะแนนนะครับ ก็เป็นแต้มสำคัญนะครับถึงไม่ชนะแต่เสมอกลับมาได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ เอ่อ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสเปอร์ก็ลงเตะยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้นะครับ ทีมตราไก่บุกไปชนะเฟอเรนซ์วารอสจากฮังการีสองประตูต่อหนึ่ง ปาเปซากับเบรนแดนจอห์นสันยิงให้สเปอร์คนละลูกนะครับสเปอร์ชนะสองนัดรวดเก็บไปหกคะแนนเต็มนะครับนั่นคือ ผลงานของสองทีมจากอังกฤษในยูโรปาลีกนะครับ ส่วนถ้วยเล็กสุดยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเพิ่งจะเตะนัดแรก เชลซีเอาชนะเกนของเบลเยียมสี่ประตูต่อสองนะครับ เชลซี rotation นะครับเมื่อคืนนี้ ประตูนี่คือฟิลิปยอร์เกนเซนนะครับกองหลังใช้โตเซนยืนเซนเตอร์คู่กับเบอร์โนบาเดียชิลนะครับแบ็คขวาซ้าย แอ็กเซลดิซาซี่กับเรนาโตเวกาส่วนแนวรุกเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับมีเจ้าเฟลิกซ์มิคาโลโมริกและเปโดเนโตนะครับ เกมรุกเชลซีจัดจ้านนะครับเกนยันไม่อยู่นะ นาที สิบสอง เรนาโตเวก้านะครับแบ็กซ้ายขึ้นมาหม่งเล่นทางให้เชลซีนำ หนึ่งศูนย์ นาที สี่สิบห้าบวกหนึ่ง เปโดเนโตนะครับยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปอีกนะครับครึ่งแรกเชลซีนำ สองศูนย์ ครึ่งหลังเกนตามมา สองหนึ่ง นะครับนักเตะญี่ปุ่นทัตสึโยชิวาตานาเบะขึ้นไปหม่งเล่นทางสวยงามนะครับตามมาใกล้เคียง สองหนึ่ง แต่เชลซีเร่งเครื่องยิงเพิ่มได้อีกสองลูกนะครับนาที หกสิบสาม คริสโตเฟอร์เอ็นคุนโค วิ่งเข้ากดแบบเน้นๆเต็มๆเลยครับหนีไป สามหนึ่ง จากนั้นนาที เจ็ดสิบ คีนันดิวส์เบอรี่ฮอลพังประตูที่สี่นะครับ สี่หนึ่ง เกนมาได้คืนอีกลูกหนึ่งจากออมรี่กันเดลมันนักเตะอิสราเอลนะครับนาทีสุดท้ายจบเกมเชลซีชนะ สี่ประตูต่อสองเก็บสามคะแนนแรกนะครับ โอเค เอ่อเมื่อวานนี้บอลถ้วยเอเชียนะครับ เอ เอฟ ซี Champions League สอง โซนตะวันออก สโมสรไทยนั้นมีคิวลงเตะคือเมืองทองกับท่าเรือนะครับปรากฏท่าเรือไม่ได้แข่ง ท่าเรือเนี่ยมีคิวต้องลงเตะกับ Lion City Sailors จากสิงคโปร์นะครับในกลุ่ม F ไปเล่นที่สนาม บี จี นะครับที่ปทุมธานีปรากฏฝนเทลงมา ฝนกระหน่ำลงมาน้ำท่วมนะครับบอลเตะไม่ได้นะ ต้องเลื่อนไปแข่งวันอื่นนะครับคือเอาบอลมาเด้งดูแล้ว บอลตกพื้นมันแหมะเลยมันไม่เด้งขึ้นมาก็แข่งไม่ได้หรอก <laughs> แฟนบอลที่ตามไปดูสุดเซ็งเลยนะครับท่านผู้ชมครับไปเกอร์นะครับบอลไม่แข่งนะครับท่าเรือ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับบุกไปเยือนชนบุกของเกาหลีใต้เมืองทองเละในครึ่งหลังนะครับ แพ้ชนบุกไปสี่ประตูต่อหนึ่งครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ แท้ๆแล้วครับครึ่งหลังนี่โอ้โห ชนบุก กันนำเป็นชุดเลยชนบุกชนะเมืองทอง สี่หนึ่ง นะครับเมืองทองเพิ่งจะมีคะแนนเดียวจากสองเกมนะครับ ทีมชาติอังกฤษประกาศชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะชุดทำศึกเนชั่นส์ลีกสองนัดกับกรีซแล้วก็ฟินแลนด์สัปดาห์หน้านะครับ ลีคาสลีย์กุนซือชั่วคราวเนี่ยเรียกโดมินิกโซลังกี้กองหน้าสเปอร์กลับมาติด ทีมชาติครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะครับ โซลังกี้เนี่ยติดทีมชาติอังกฤษครั้งสุดท้ายตั้งแต่สมัยอยู่ลิเวอร์พูลนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ลงเป็นตัวสำรองในเกมอังกฤษเจอกับบราซิลนะครับ หลังจากนั้นก็หยุด แบบปิดเทอมนะครับพักยาวมาเลย หลุดทีมชาติไปนานแต่ว่านัดนี้เขากลับมาแล้วนะครับโดมินิกโซลังกี้นะครับกลับมาเพราะว่าผลงานดีกับสเปอร์ส ยิงสามประตูจากหกนัดให้กับทีมตราไก่นะครับโซลังกี้ติด แต่ที่หลุดไปก็มีแฮร์รี่แม็กควายนะครับไม่ไม่ติดครับ แม็กควายช่วงนี้เป็นตัวสำรองแมนยูก็เลยไม่มีชื่อในทีมชาติอังกฤษ อังกฤษชุดนี้นำโดยแฮร์รี่เคนนะครับจูดเบลลิงแฮม โคลพาเมอร์ฟิลโฟเดนนะครับดาวรุ่งอยู่กันเยอะนะครับโคลพาเมอร์ติดอยู่แล้วนะครับริโก้ลูอิสแอนโทนีกอร์ดอน โนนี่มาดูเอเก้ของเชลซีรวมทั้งคอบบี้เมนูนะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิม อังกฤษจะเตะกับกรีซที่เวมบลีย์สิบตุลานะครับแล้วก็บุกไปเยือนฟินแลนด์สิบสามตุลาคม ส่วนสุดสัปดาห์นี้นะครับเกมพรีเมียร์ลีก มีเตะวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับคู่แรกวันเสาร์หกโมงครึ่งเมืองไทย ลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงบุกเยือนคริสตัลพาเลซครับ ลิเวอร์พูลถ้าชนะก็จะนำต่อไปยาวๆนะครับเพราะว่าหลังจากจบเกมนี้ก็จะเบรกทีมชาติสองสัปดาห์นะครับ ลิเวอร์พูลไปเยือนพาเลซไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเจอกันสี่นัดหลังสุดในลีกหงชนะนัดเดียวเองนะครับ ส่วนช่วงสามทุ่มอาร์เซนอลเจอเซาท์แฮมป์ตันแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอฟูลแลมเวสต์แฮมพบอิปสวิช เบรนท์ฟอร์ดเจอวูฟเลสเตอร์เจอกับบอร์นมัธห้าทุ่มครึ่งเอเวอร์ตันพบนิวคาสเซิลนะครับ วันอาทิตย์มีสามคู่ สองทุ่มแอสตันวิลล่าเจอแมนยูเชลซีเจอฟอเรสต์สี่ทุ่มครึ่งไบรตันพบสเปอร์ส วันอาทิตย์จะเป็นวันสำคัญมากๆสำหรับ เอริกเทนฮากครับ เกมนี้ทั้งโลกจับตามอง แมนยูไปเยือนวิลล่าซึ่งกำลังแข็งแกร่งกำลังมั่นใจมากๆเลย วิลล่าในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะบาเยิร์นมิวนิกได้แล้วครับอาทิตย์นี้เจอกับแมนยูนะ มันอยู่ที่แท็กติกนะครับนะ อยู่ที่หัวใจของนักเตะด้วยนะครับ ถ้ารับแน่นๆแล้วสวนดีๆอะไรเงี้ยนะก็อาจจะสู้ได้สนุกนะครับ แมนยูถอยหลังไปไม่ได้แล้วเกมนี้ ชี้ชะตาเทนฮาก จะอยู่หรือไป วันจันทร์เรามาคุยกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ